Welcome back วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวรถ Suzuki Carry Mini Truck รุ่นปี 2025 ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีการใช้งานบรรทุกสินค้าทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ซึ่งรุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงในหลายๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก สมรรถนะการใช้งานภายในห้องโดยสารรวมถึงราคาที่คุ้มค่าสุดๆสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Carry 2025 รุ่นใหม่นี้ยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์มินิทรัค แต่มีการปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูกว้างขึ้น พร้อมเส้นสายที่ดูแข็งแรงไฟหน้าทรงเหลี่ยมดูชัดเจนและให้ความสว่างที่ดีในการขับขี่ตอนกลางคืน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้เปิดได้กว้างเพื่อสะดวกต่อการตรวจเช็คเครื่องยนต์ ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดแต่ทนทานเหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่แคบหรือตลาดสด พื้นกระบะท้ายกว้างถึง 2,450 มิลลิเมตร รองรับการบรรทุกได้เต็มที่และยังมีแผงข้างที่เปิดได้ทั้ง 3 ด้าน ช่วยให้ขนถ่ายสินค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Suzuki Carry 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร K15B ให้กำลังสูงสุด 97 แรงม้าแรงบิด 135 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานบรรทุกในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งหรืออุปกรณ์ก่อสร้างระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมง่ายการวางเครื่องยนต์ใต้เบาะคนขับช่วยให้เกิดสมดุลในการกระจายน้ำหนัก และช่วยลดการสั่นสะเทือนขณะขับขี่ มีระบบช่วงล่างหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบแหนบซ้อนที่รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นรถบรรทุกขนาดเล็ก แต่ Suzuki Carry 2025 ให้ความสะดวกสบายที่เหนือกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งหุ้มวัสดุกันน้ำง่ายต่อการทำความสะอาดแผงหน้าปัดออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย มีที่เก็บของมากมาย เช่นช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บของด้านหน้า และช่องเก็บของหลังเบาะมีระบบพวงมาลัย power ที่ช่วยให้หมุนพวงมาลัยได้เบาขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือยูเทิร์นในที่แคบแคบช่องแอร์ออกแบบให้กระจายลมได้ทั่วถึง เพิ่มความเย็นสบายขณะขับขี่แม้จะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์แต่ก็ไม่ละเลยความสะดวกของผู้ขับ ด้านราคาจำหน่าย Suzuki Carry Mini Truck 2025 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 395,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความทนทานและสมรรถนะการใช้งานที่ได้รับมีให้เลือกทั้งแบบตัวถังเปล่าสำหรับตกแต่งเอง และแบบกระบะมาตรฐานจากโรงงาน ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กได้อย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นรถขายของรถขนของหรือรถบริการส่งของทั่วไป โดยรวมแล้ว Suzuki Carry 2025 เป็นรถมินิทรัคที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ด้วยดีไซน์ที่ใช้งานได้จริงเครื่องยนต์ที่ประหยัดและมีประสิทธิภาพ การบรรทุกที่สะดวกและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ในปีนี้